สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม มื้อนี้นะครับผมอยากจะกินแบบว่าแกงหน่อไม้นะครับผม ก็เลยนึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้กำลังจะเตรียมเครื่องแบบว่าล้างผักไว้ท่าครูติ๋วมาแกงครับ เป็นอะไรครับ ตอนนี้ก็สิล้างผักครับผม ก็มีใบแมงลัก แล้วก็มีผักกะแยงครับ มีบวบ มื้อนี้ใส่อันนี้ครับ เห็ด เห็ดฟางแล้วก็มีหมู นี่ขาดบ่ได้เลยครับ ใบยะนางครับ ข้าวเหนียวเบื่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาล้างผักเลยครับ ล้างผักครับ ตอนนี้นะครับผมเบกก็เตรียมเครื่องแล้วแล้วนะครับ นี่บวบ ผักเบกะล่าแล้วก็ลิใบครับ นี่เสร็จแล้วเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอครูติ๋วมาแกงครับ โอ้โหกำลังเดือดครับผมตอนนี้เริ่มแกงแล้วหน่อไม้
โอ
โอ้โหใส่ผงชูรสลงไปครับ
้
นี่เพื่อความแซ่บครับผม
ใส่
อ้าวใส่ผักเลย โอ้โหหอม
เดี๋ยวให้บวบสุกก่อนเพิ่มสักหน่อย
เตรียมอ่าผักกระแยงกับผักขา
ผักขะแยงค่ะ
ใบแมงลักนะครับ
ผักขาใบแมงลัก
ใส่ไปแล้ว โอ้โห
ใบแมงลักก่อนเลย
หอมน่ากินมากเลยครับ
ผักขะแยงไปผักขาอยู่ข้างบน
อือหือแห้งหอมครับมันนี่
กลิ่นนี้แบบสุดยอดเลยนะทีนี้นะ
ตักเลย เสร็จแล้ว
ว้าวตักใส่ถาดเลยค่ะ
โอ้โห
กินแบบเป็นถาดเลยนะคะวันนี้นะ
ระวังร้อนเด้อ อือหือแกงเร็วมาก
เออเนาะ
ทำง่ายมากครับ
มันแกงเร็วนะถ้าเราเตรียมเครื่องไว้นะ
ใครที่อยากอยากจะกินก็สามารถย้อนดูคลิปได้นะครับ
เราแกงใส่กระดูกอ่อนยิ่งอร่อยนะคะ
อือหือ
แต่ว่าเราไม่มีนะอุ้ยมันร้อนจริงๆอ่ะ
อืมมันร้อนเด้อถาดเด้อ
จ้า
อ้าว
สวนน้ำสวนน้ำ
แซ่บ อือหือ
โอ้แซ่บแฮะกินน้ำก่อนทอด
บักบวบก็ซื้อมาแต่ตลาด
สิบบาทนะ
สิบบาทก็ใส่เบิดเลย อือหือ
เนื้อมันได้หลายเนาะสิบบาทก็ได้พริกพริกพริก
เป็นเข้มๆบ่เนี่ยเตี๋ยวเข้มมารวมนี่
นี่ค่ะ คือตอนหมูบ่
พอดีอะเนาะบ่เข้มหรอก เป็นออกเผ็ดๆอันนี้เขาฮ้องว่าหน่อไม้ไฟไหม้
ไม่ได้เค็ม มันเป็นน้ำปลาแดกเด้เขาแกงปลาแดกกระปุกเลยมาเป็นรสชาตินี้
อืม เป็นหน่อไม้ไฟไหม้ครับ ก็คือว่า อ่า ไฟไหม้อันกอหน่อไม้ เขาเลยฮ้องหน่อไม้ไฟไหม้
มันกินแบบนี้ค่ะ
ปกตินี่เบียร์ได้กินปีละเทื่อเนาะ สมัยรอบที่แล้วเนี่ยเรากินอยู่หอ
อืม
อื้อหือ
มันมีในตู้เย็นนะคะ นานแล้ว
หน่อไม้อะ
จนมันออกอีกแล้วจนมันมีอีกแล้วแม่ว่านะ
อืม แต่ว่าเราไปเก็บบ่ได้เนาะ
อืม อยากไป ก็เนาะ เพราะว่า ใครมาจากพื้นที่ที่ ประสบภัยโรคบะแม่ โรคระบาดเขาให้กักตัวมาได้
บ่
ใส่มาใส่ไม่ได้
เราบ่ได้ไปกับกรุงเทพก็ได้บ่
บ่ได้เออเขาก็ต้องกักตัวคือกันล่ะ
อืม
เราอยู่ในเมืองที่มีโรคระบาดเลย อืม
เห็ดพร้อมใส่เห็ดฟางครับ
ยั่วๆ ใครอยากรู้ว่าไม่ไฟไหม้เป็นยังไง ไปดูในช่อง YouTube ครูติ๋วสาวบ้านนานะคะ
อืม
พิมพ์คำว่าไม้ไฟไหม้
ครูติ๋วเคยไปหานะครับ ไปกับแม่เนาะ
อืม
ถ่ายแบบไล่ไล่ตา
คนเบิ่งบักหลายเด้อ
แต่ว่าคนเบิ่งเขาก็ฮอดแสนไหม
อืม ทำบ่าวเบียร์ไปเนี่ย
อืม
คลิปแสนวิวแฮะ
มักหาของป่าอยู่เนี่ย
บวบแซ่บเนาะ
อืม บวบบ้านๆ สิบบาทได้ตั้งหลาย
อืม อร่อยฮะ
หาอยู่กรุงเทพได้สองอัน
มันไกลมันไกล กรุงเทพก็หาซื้อของกินยากแล้วสมัยนี้
อืม อื้อหือ
เชื่อเลยค่ะ
เริ่มเผ็ดแล้ว
เผ็ดเด้เพิ่นว่าบ่เผ็ดบ่
ก็ พอดีไหม
อืม
คันเราเฮ็ดขายได้ก็ได้กำไรบ่ติ๋วเนี่ย
ได้อยู่มั้ง
โอ้ แค่ ยานางหลายๆได้เนี่ย ไอ้ลงทุนหลายอยู่เดะเนี่ย
เฮ็ดอีก
เห็ดอืม หมูอีก หน่อไม้อีก
นี่ไม้ก็แพงนะ
อืม
หน่อไม้นี่นะ อืม
อืม อ่า อืมหน่อไม้
มันอันนั่นมันปอกยาก ไม่อะไรนะ มันแหนงเล็กมากเลยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเก็บไว้ได้นานมากเลยหน่อไม้นี่นะเนาะ
มัน มันลวกด้วยค่ะ
อืม นึ่งบ่ นึ่ง นึ่งให้มันบ่จืดค่ะ
ฮอดปีแล้วเนี่ย
แล้วก็ใส่ถุงไว้ ใกล้แล้วละ เขาจะครบขวบแล้ว จะชอบกินบวบมันแซ่บ
จากคลิปแบบกินตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้นำกันครับ
ดีเนาะมันยังมีแบบ ใส่ถุงไว้นะ
ตุนไว้
บ่สั้นนี่โอ้แย่เลยบ่มีกินแกงหน่อไม้ไฟไหม้กินได้ค่ะ แม่ก็เว้าให้ฟังรู้ว่า แพ็คใส่ถุงไว้แล้ว
โอ้ ไว้ขายป่ะ
บอกไว้ ไว้ให้
อืม
ไปหามาแล้วกระปอกอะนะ
บอกยากละ
ก็ใส่ เอาไปนึ่งแล้วก็ใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็น อืม
ใส่หมูตอนใหญ่ๆเลย ปานย่างไหมครับ
กินสะใจนะ สมะ คำมาจิบเลย
เอาจะหมดแล้ว
อิ่มมาแล้วข้าว
กินน้ำมันพอดีแล้วเนี่ย อือหือ
สุดยอดเลยค่ะ ตรงจับกิน
นอนมาหน่อยนะ
น้ำแบบ กรุบกรุบ มันๆเนาะ
แม่น
หน่อไม้กับมันนะคะ ใครที่เคยกินแกงหน่อไม้คือรู้ว่า รสชาติหน่อไม้แต่ละอันบ่คือกัน
อืม
ความอร่อยของมัน
อันนี้ที่ออก อืม มันมัน ยำแบบกึด
พอดีเนาะเผ็ดๆแบบนี้
อืม
โอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะ ลองยิบกินหน่อไม้อืมแซ่บ
กินข้าวแลงเทื่อเดียวเบียร์กันเลย
อืม
ครับ
มันเขาแรงอ่ะอ้วน อืม อืม หอมผักกระแยงมากเลย
อืมแซ่บ สุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวหมักขนาดเลย ไปอิ่มละ
หอมผักกระแยงค่ะ มันได้ฟิล
มา ถ้าเป็นบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยโอ้ย
โอ้ยแซ่บกว่านี้
คักนะติ๋วนะ อืมจุ๊ข่าวบ้านเรากินเดียวนะ
พอละอิ่มละ
ที่ไหนมา
กินได้ละ อันนี้ผักค่ะ
ไปนะ
อืม
ไม่ใช่อ้วนนะเนี่ย
เยอะ
อือหือ
ออกกำลังกายเหรอ
ถามง่ายจนเบิดไหม สุดยอดอยู่เลย อืม
อืม
ระวังหลงหย่ำพริกเด้อ อือหือ
ใส่ เป็นน้ำบ่าวเบียร์เตรียมเครื่องเนี่ย
ใช่มา
ครับแห้ง
แบกะพักพอดีมา
อืม
พักเนี่ยถ้า ใส่หลายเนี่ยกระขมเนาะ
บ่อ่า
คิว อือหือ
อืม
หมดแล้ว
หมดบ่
อืม
อืม
เอาไปเลย
ตรงนี้ไง
อืมครับ สุดยอด อันนี้เพิ่งเพิ่งได้กินแบบว่า ปีนี้เนี่ย เป็นอ่าครั้งแรกนะครับของปีนี้นะ
แกงหน่อไม้บ่
แม่น บ่ได้กินโดนแล้ว
เอาไหม แม่ตอนหน่อไม้หน่อยเสียดาย
นี่ครับ โอ้ เบิดตับเลยมา
อืม
อื้อหือ
ฟินได้กลิ่นผักข้างแงแบบว่า หอมอ่ะ
โอเคเบิ้ลแล้วนะครับผม
มาแล้วก็อิ่มจ้าอืม
โอ้โห เยี่ยมแล้วมันนี่ กะพร้อมที่จะพักผ่อนเนาะ
อืม
กะขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับผมร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ จังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ ด้านล่างให้หน่อยนะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ครูติ๋วสาวนาแล้วก็บ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะครับหรือว่าท่านที่อยากจะดูคลิปทำก็ไปดูที่ช่องครูติ๋วสาวนาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ทำง่ายมากค่ะ อร่อยด้วย
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัว
ลากันไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ